สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยนะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆนะครับ ที่ลูกค้านำ Toyota Revo Rocco นะครับ มาติดเป็นตัวของ Aortolock นะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนโฉมแล้วนะครับ สวยมากๆครับ รถลูกค้าสีขาวเป็นตัวขับสี่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่า Aortolock ที่เพิ่มความปลอดภัยมันเพิ่มความปลอดภัยแบบไหนนะครับ ตัวนี้นะครับติดลงไปเข้ารูปมากๆนะครับ ตัวของเขานะครับไม่มีการตัดต่อสายไฟนะครับ ในกรณีรถหายก็ จ่ายให้หนึ่งแสนนะครับ นะครับ มีกรมธรรม์ให้เลยนะครับ แล้วก็มีกุญแจให้สามดอกนะครับ กุญแจสามดอกนี้นะครับ เอ่อไม่สามารถก๊อปได้นะครับ แล้วก็แนะนำให้แยกกันนะครับ อันนึงอยู่บนรถ อีกอันนึงอยู่กับกุญแจนะครับ แล้วอีกอันนึงก็อยู่ที่บ้านนะครับ แนะนำแบบนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทกันดูนะครับ ว่าสตาร์ทปกติเป็นทำงานได้ไหม แล้วถ้าเราใส่ Aortolock แล้วจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้รีโมทอยู่นี่นะครับ ตอนนี้ผมเหยียบเบรกนะครับ แล้วก็กดสตาร์ทนะครับ ตอนนี้สตาร์ทได้ปกตินะครับ นะครับ เดี๋ยวผมดับนะครับ ปั๊บนะครับ เดี๋ยวเราลองลองมาใส่ Aortolock กันนะครับ แล้วกดนะครับปุ๊บ นะครับ เห็นไฟขึ้นใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทกันดูอีกทีนะครับ มันเหยียบเบรกไม่ได้ครับ เบรกแข็งมากๆครับนะครับ ผมพยายามเหยียบเบรก เบรกก็แข็งนะครับทำให้มันไม่สามารถกดได้นะครับ หรือสตาร์ทรถหรือจะโจรกรรมรถได้นะครับ ตัวนี้หน่วงเวลาขโมยได้เยอะมากๆนะครับ บางทีเราจอดนะครับ ในพื้นที่ยามวิกาลนะครับ หรือพื้นที่ที่ไม่ค่อยปลอดภัยนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้ในการช่วยได้อีกเยอะมากๆนะครับ ยิ่งรถใหม่เนี่ย แนะนำให้ติดมากๆนะครับ ถ้าเราจะปลดล็อกทำยังไงนะครับ เริ่มจากข้างในก่อนนะครับ ไขนะครับ แล้วก็เริ่มจากอีกตัวหนึ่ง ไฟก็จะหายไปใช่ไหมครับ อันนี้ก็แปลว่าปลดล็อกแล้วนะครับ ทำงานง่ายๆครับ พอเราปลดล็อกปุ๊บเราสตาร์ทได้ปกติเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทให้ดูอีกทีนะครับ ปลดล็อกแล้ว นะครับ สตาร์ทได้ปกตินะครับ แล้วก็ติดไปแล้วนะครับ ไม่มีขึ้นสัญญาณโชว์นะครับ อันนี้เป็นเอ่อตัวเบรกมือนะครับ แบบนี้นะ นะครับ ไม่ตัดต่อสายไฟสักเส้นนะครับ เอ่อจะบอกว่าตัวนี้ลูกค้าเคยติดมาก่อนนะครับ แล้วก็มาติดคันนี้เพิ่มอีกคันหนึ่ง ปกติเขาติดใน Fortuner มาครับ น่าจะประมาณนั้น นะครับ นี่ครับ แล้วก็มีพรมเอ่อตัวไวนิลนะครับ ตรงรุ่นสีดำนะครับ ซึ่งมันลงตัวกับตัวนี้มากๆ กับพรมของตัวพื้นนะครับทำให้ไม่เปื้อนทนทานนะครับ บวกกับตัวลักษณะพิเศษของเขาก็คือ มันปั๊มทีเดียวนะครับทำให้ตัวของใยนะครับ มีความพิเศษทนทานเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็เก็บฝุ่นดีมากๆครับ สำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้แนะนำนะครับ แล้วก็มีเบ้ามือจับนะครับ ตรงนี้นะ แต่ความพิเศษคือลูกค้าเอา ของศูนย์นะไปใส่ตรงกลาง แต่กลับสวยมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้น่าจะเห็นชัดนะครับ เนี่ยครับ สวยมากๆครับ บวกกับชิ้นท้ายประมาณนี้นะครับ ที่ติดลงไปนะครับ ฝาฝาปิดกระบะ นะครับ เพราะว่าเวลาเราวางของอย่างนี้นะครับ ตรงนี้จะชนนะครับ มันก็ทำให้บางทีเข็มคงเข็มขัดอะไรเงี้ยชนเป็นรอยง่ายครับ หรือเราเอาของขนของขึ้นแบบนี้เป็นรอยง่ายแน่นอนครับ ติดไว้ปลอดภัยกว่าเยอะนะครับ อันนี้ก็คือของเดิมตัวนี้นะครับ ถ้าใครสนใจงานแบบนี้นะครับ ติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ หรือโทรเบอร์ ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ